เราต่างเป็นเทียนเล่มหนึ่ง ที่เผาตนเองเพื่อแสงสว่าง ส่องทางให้ผู้อื่น พบกับ ดอกไม้แห่งความเมตตา ลมหายใจและชีวิต เป็นของเราโดยสมบูรณ์ แต่เรา กลับคิดเสมอว่า กายนี้ ใจนี้ ในมุมหนึ่ง เราจะอุทิศมันเพื่อผู้อื่น เรา จะเป็นดังดอกไม้ ที่ผลิบาน เพื่อเป็นประโยชน์ของผีเสื้อและมนุษย์ทั้งผอง ก่อนวันที่เราลาโลก เรา จะเป็นผู้ส่งมอบความสวยงาม ให้กับทุกชีวิตที่เราพบผ่าน แม้เรา ตายจากโลกนี้ไปแล้ว ร่างของเรา ยังอุทิศเพื่อเป็นอาหารหล่อเลี้ยงสรรพสิ่ง โดยไม่หวงแหน ไม่จำเป็นต้องจดจำเรา ไว้ในฐานะอะไร ไม่จำเป็นที่ใครสักคน จะต้องระลึกถึงเรา เราคือดอกไม้อันสวยงามที่ผ่านมายังโลก เพื่อผลิบาน เพื่อเป็นส่วนหนึ่ง ที่ทำให้โลกใบนี้น่าอยู่ และมีความหวัง ท่ามกลางสงครามกระหายเลือด แม้ส่วนลึกของเราตระหนักได้เช่นนี้ เราก็คือ ดอกไม้แห่งความเมตตา เราไม่ได้รู้สึกว่าเราเมตตา แม้เรามีเมตตา เพราะความเมตตาก็คือพื้นฐานของเรา มิใช่สิ่งแปลกปลอม เราเห็นความโกรธในตัวเองชัดเจน ทั้งที่เรามีความโกรธน้อยนิด แต่ เราแทบไม่เห็นความเมตตาของตัวเองเลย ทั้งที่เรา มีเมตตาเต็มเปี่ยม ถูกแล้ว เราทุกคนล้วนเกิดมาเพื่อบ่มเพาะความเมตตา ถูกแล้วที่เราจะตายไปเช่นนี้ ตายไปด้วยจิต ที่มีเมตตาเปี่ยมล้น มิใช่เพื่อกระหายหมายมั่น ได้ชื่อว่าเป็นคนดี แต่เพียงทำความหมายสำคัญบางประการ ให้ปรากฏขึ้นแก่ชีวิต ในความจริงของความจริง เราต่างเป็นเทียนเล่มหนึ่ง ที่เผาตนเองเพื่อแสงสว่าง ส่องทางให้ผู้อื่น ขอบคุณนะ เพื่อนร่วมยุคสมัยของเรา หากหมดสิ้นความเมตตา จากเราแล้ว เรา จักมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ ได้อย่างไร เรามาย้ำเตือนอีกครั้ง ดอกไม้แห่งความเมตตา ลมหายใจและชีวิตเป็นของท่านโดยสมบูรณ์ แต่เรากลับคิดเสมอว่า กายนี้ใจนี้ ในมุมหนึ่ง เราจะอุทิศมันเพื่อผู้อื่น เราจะเป็นดั่งดอกไม้ที่ผลิบาน เพื่อเป็นประโยชน์ของผีเสื้อและมนุษย์ทั้งผอง ก่อนวันที่เราลาโลก เราจะเป็นผู้ส่งมอบความสวยงาม ให้กับทุกชีวิตที่เราพบผ่าน แม้เราตายจากโลกนี้ไปแล้ว ร่างของเรายังอุทิศเพื่อเป็นอาหารหล่อเลี้ยงสรรพสิ่ง โดยไม่หวงแหน โดยไม่จำเป็นต้องจดจำเราไว้ในฐานะอะไร ไม่จำเป็นที่ใครสักคน จะต้องระลึกถึงเรา เราคือดอกไม้อันสวยงามที่ผ่านมายังโลก เพื่อผลิบาน เพื่อเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้โลกใบนี้น่าอยู่และมีความหวัง ท่ามกลางสงครามกระหายเลือด แม้ส่วนลึกของเรา ได้ตระหนักเช่นนี้ เราก็คือ ดอกไม้แห่งความเมตตา เราไม่ได้รู้สึกว่าเราเมตตา แม้เรามีเมตตา เพราะ ความเมตตาคือพื้นฐานของเรา มิใช่เป็นสิ่งแปลกปลอม เราเห็นความโกรธในตัวเองชัดเจน ทั้งที่เรามีความโกรธน้อยนิด แต่ เราแทบไม่เห็นความเมตตาของตัวเองเลย ทั้งที่เรามีเมตตาเต็มเปี่ยม ถูกแล้ว เราทุกคนล้วนเกิดมาเพื่อบ่มเพาะความเมตตา ถูกแล้วที่เราจะตายไปเช่นนี้ ตายไปด้วยจิตที่มีเมตตาเปี่ยมล้น มิใช่เพื่อกระหายหมายมั่น ได้ชื่อว่าเป็นคนดี แต่เพียงเพื่อทำความหมายสำคัญ บางประการให้ปรากฏขึ้นแก่ชีวิต และสุดท้าย ในความจริงของความจริง เรานั้นต่างเป็นเทียนเล่มหนึ่ง ที่เผาตนเองเพื่อแสงสว่าง ส่องทางให้กับผู้อื่น ขอบคุณนะ เพื่อนร่วมยุคสมัยของเรา หากหมดสิ้นความเมตตาของเราแล้ว เรา จะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ได้อย่างไร ขอขอบคุณเพจอาจารย์พศิน อินทรวงค์ ที่ขออนุญาตนำมาถ่ายทอด อีกช่องทางหนึ่ง และขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้รับฟัง มาโดยตลอด ดอกไม้แห่งความเมตตา ขอขอบคุณทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ